ฮัลโหล สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยช่อง Joy Ca นะคะ แม่ค้าหน้าบานอีกแล้ว หน้าบานอีกแล้ว เห็นแม่ค้าหน้าบานอย่างนี้นะ ต้องขายดีแน่นอน เย่เย่เย่ตอนเช้านี่อยากจะเต้นทุกวันเลยนะคะ เวลาที่จอยขายดีตอนเช้าเมื่อไหร่จอยก็จะเต้นโชว์สามีตลอดเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาดูนะคะ สินค้าที่จอยขายได้นะคะ ภายใน 2 วันนี้นะคะ ว่าจอยขายอะไรไปบ้างนะคะ จอยขายได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ตัวด้วยกัน บอกว่าจอยลงทุนไปเท่าไหร่นะคะ บอกก่อนว่าราคาเงินดอลลาร์เนี่ย1ดอลลาร์เทียบเท่ากับ 36 บาทเนาะจอยคิดเป็นเงิน 36 บาทนะคะ 11 ตัวลงทุนไป 4,200 บาทนะคะ ได้กำไรตึงตึงตึงกำไรที่ได้ 9,001 9,001 นี่คือหักแล้วนะคะ หักค่าสินค้าแล้ว หักค่า fee ที่ขายได้ใน eBay แล้วก็ Poshmark แล้วนะ จอยหวังว่าทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าจอยขายแบรนด์อะไรได้ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าดูในคลิปเลยค่ะว่าจอยขายแบรนด์อะไรได้บ้างค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ eBay ก่อนนะคะ จอยเป็นแม่ค้าขายออนไลน์อยู่ที่บอสตันอเมริกา ขายใน eBay และก็ Poshmark นะคะ โอเค ดีใจอ่ะ ขายดี แม่ค้าขายดีแม่ค้าดีใจ โอเค เรามาเริ่มที่ตัวนี้ก่อน สินค้าเนี่ยเดี๋ยวจอยจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ จอยไม่ได้แกะออกจากถุงเนาะ เพราะว่าจอยแพ็คเรียบร้อยแล้วนะ แพ็คเรียบร้อยพร้อมส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะคะ ให้ดูชื่อแบรนด์ ให้ดูคำ keyword ที่จอยใช้นะคะ ว่าจอยใช้คำ keyword อะไรบ้าง เพราะว่าคำ keyword ใน title นี่แหละที่จะทำให้ลูกค้านะคะ search มาเจอสินค้าของเรานั่นเองเนาะ ตัวแรกเป็นอันนี้ค่ะ สวยมาก สวยมากเลย อันนี้เป็นชุดเดรสผ้าลูกไม้นะคะ แล้วก็เป็นปักลายดอกนะ ถ้าจอยจำไม่ผิดอ่ะพี่ติ๊ดอ่ะเคยบอกจอยว่าตัวนี้สวยมากขายได้แล้วนะพี่ติ๊ดตัวนี้ขายได้แล้ว อันนี้คือแบรนด์ Calvin Klein นั่นเองนะคะ ซื้อมา7เหรียญ99 นะคะ จอยขายไป 31 เหรียญนะ อันนี้ตลกมากเลย ลูกค้าเขา offer จอยมาคือครึ่งหนึ่งเลยนะ offer มา 25 เหรียญนะคะ แต่ว่าจอยไม่ขายเพราะจอยรู้อยู่แล้วว่าสไตล์แบบนี้จอยขายได้แน่ๆ เพราะว่าสไตล์แบบนี้ใส่ได้ทั้งปีสำหรับคนที่ชอบแบบจะออกไปงานอะไรพวกนี้เขาก็จะซื้อชุดแนวๆนี้กันใช่ไหมคะเขา offer มา 25 จอย offer กลับไป 40 นะคะเขาก็ offer มาเป็น 26 27 28 จนมายัน 30 นะคะ จนมายัน 30 จอยก็นึกในใจจะรับดีไม่รับดีนะคะ ถ้าไม่รับเนี่ยลูกค้าไม่ซื้อแน่ๆเลยจอยคิดอย่างนี้นะ แต่เราก็อยากจะได้มากกว่านั้นนะคะจอยก็ยังไงก็ offer กลับไป 40 นะคะเขาไม่รับ offer จอยนะเขาหายไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง เสร็จแล้วเขากลับมาด้วยราคา 31 เหรียญ ไอเราก็รู้อยู่แล้ว คือในใจรู้อยู่แม่รู้งี้ 30 เหรียญน่าจะขายยังไงก็ได้กำไรแล้วประมาณ 20 เหรียญใช่ปะเขาหายไปชั่วโมงนึงแล้วเขากลับมาเขาให้จอย 31 นะ จอยก็เว้นระยะแป๊บหนึ่งเว้นระยะแป๊บหนึ่งยังไม่กดรับ offer นะคะ พอผ่านไปสัก 5 นาทีก็ถึงจะกดรับ offer เท่ากับว่าตัวนี้จอยขายไป 31 เหรียญนะ ที่จอยเล่าให้ฟังอย่างเงี้ย จอยอยากจะบอกว่าบางทีอ่ะการค้าขายต่อราคากันน่ะ มันเหมือนจิตวิทยาชนิดหนึ่งนะคะว่าใครแบบว่าจะยอมกันนะสรุปจอยยอมเขานะคะ เพราะว่าอย่างน้อยอะจอยขายไปจอยก็ได้กำไรแล้วเนาะ แนะนำนะถ้าใครไปเจอชุดเดรสในแนวนี้นะคะ ก็ลองซื้อมาขายดูแล้วกันเนาะต่อมาอันนี้ค่ะ อันนี้คือ April Connell นะคะ ลายแบบนี้เหมาะที่จะขายช่วงหน้า fall นะคะ แล้วเป็นเนื้อผ้าเหมือนกำมะหยี่นะคะ หรือเรียกว่า velvet นั่นเองนะคะ ปีนี้จอยมีไอเดียว่าช่วงหน้า fall ปีนี้นะคะ กับ winter จอยจะไปหาเนื้อผ้า velvet แบบนี้มาขาย แต่ก็ไม่ได้หาได้ง่ายนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยเจอเลยน้อยมากนะคะ ที่จะเจอนะ ตัวนี้จอยซื้อมาปีที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นของใหม่พร้อมป้ายราคา ซื้อมา5เหรียญ49 จอยขายไป 50 เหรียญ ขายไป 50 เหรียญ จริงๆ จอยตั้งราคาไว้ 69 แหละ แล้วจอยก็ offer ไปให้เขาจอยก็ลดให้เขาแค่ 5 เหรียญ แล้วเขา offer กลับมา 50 เหรียญนะ จอยก็คิด เอ๊ะ เราขายดีกว่า เนาะ เราขายไปดีกว่ายังไง ถ้าเราขาย 50 เหรียญเนี่ย ต้นทุนเรามาแค่5เหรียญ49 เองอ่ะ ยังไงได้กำไรแล้วแน่ๆ อย่างน้อยเราก็ได้กำไรแล้วนะ จอยก็เลยขายให้นะคะ ก็คือ April Connell นะคะ ส่วนมากบางรุ่นเนี้ย แบรนด์นี้นะคะ บางตัวเนี่ยเป็นของวินเทจนะ ถ้าใครไปเจอก็ลองซื้อมาขายแล้วกันนะ เป็นวินเทจก็ขายดีเหมือนกันนะคะ ต่อมาเป็นอันนี้ อันนี้คือ White House Black Market นะคะคำย่อๆก็คือ WHBM นะคะ เป็นใช้คำย่อๆ อันนี้เป็นเสื้อ knit นั่นเองนะคะ เป็นลายริ้ว อันนี้เป็นของใหม่นะ ขายไป 18 เหรียญ จอยซื้อมา 4 เหรียญ 99 นะคะ นะ อันนี้ขายให้ลูกค้าไป จริงๆ จอยตั้งไว้น่าจะ 29 มั้ง แล้วลูกค้าต่อแบบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ จอยคิดโอเคไม่เป็นไร เราขายของเก่าออกที่เรามีนะคะ แล้วเดี๋ยวจอยจะได้ไปซื้อของใหม่มา ต่อมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือ Great Chance Scott นะคะ อันนี้เป็นของใหม่พร้อมป้ายราคา ตัวนี้อ่ะจอยซื้อจากออนไลน์ซื้อใน Poshmark แล้วก็เอามาขายใน eBay นะคะ ตัวนี้ต้นทุนจอยซื้อมา 30 เหรียญ ค่าขนส่งเนี่ยประมาณ 5 เหรียญนะคะ เพราะว่าจอยซื้อมา 2 ตัวเนาะ จอยก็ถัวเฉลี่ยเอานะเท่ากับว่าตัวนี้ต้นทุนจอย 35 เหรียญ จอยขายไป 70 เหรียญนะคะ คืออันนี้จอยอยากจะบอกว่าถึงแม้เนี่ยถ้าบ้านใครนะอยู่ไกล ไม่ค่อยมีร้าน Goodwill ไม่ค่อยมีร้านมือสองในแหล่งที่อยู่นะคะ โอกาสที่จะค้าขายได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือซื้อสินค้าออนไลน์นั่นเอง เราก็เอามาขายเหมือนอย่างตัวเนี้ยที่จอยซื้อมานะคะ แต่ว่าบอกก่อนการซื้อออนไลน์เนี่ยต้นทุนน่ะจะแพงกว่า พยายามหาเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์นะ เป็นแบรนด์ที่ดีแล้วก็เป็นของใหม่นะคะ เพื่อที่ว่าของใหม่เนี่ยเวลาเอามาขายอ่ะมันย่อมได้กำไรนะ หรือราคามากกว่าที่เป็นของมือสองนั่นเองเนาะนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ซื้อออนไลน์ขายออนไลน์นั่นเอง ต่อมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ขายไปถูกมาก อันนี้คือแบรนด์โทริตนะคะ เป็นสำหรับเสื้อผ้าสำหรับคน plus size ไซส์ใหญ่จอยขายไปแค่ 12 เหรียญเองนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยซื้อมาตั้งแต่ต้นปีแล้วแทบไม่มีใครสนใจเลย จอยก็ลดราคาลงมาพอมีลูกค้าเนี่ยชอบใช่ไหมคะ จอยก็ offer ราคาให้เขา 12 เหรียญเขาก็เลยซื้อนะ ซื้อมา4เหรียญ99 นะคะ ส่วนมากตอนนี้สินค้าอะไรที่เป็นแบบของเก่าค้างสต็อกอะถ้าบางทีลูกค้าต่อรองราคามาจอยก็มักจะขายให้เนาะเพื่อที่จะได้ระบายสินค้าของเก่าออก ต่อมาเป็นอันนี้ อันนี้ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ที่ซื้อมาเพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่ อันนี้ของใหม่พร้อมป้ายนะคะ อันนี้คือ Lane Bryant นะคะ เป็นแบบ plus size ตัวใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้ขายไป 18 เหรียญซื้อมา 4 เหรียญ99 นะคะLane Bryant เนี่ยเป็นแบรนด์ The Mall Brand เนาะไม่ใช่ High End นะคะ ต่อมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ขายไปถูก ตัวนี้ขายไปถูกมากนะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ดีนะ จอยแนะนำเลย อันนี้คือ Alexis นะคะ ชอบ อันนี้จอยซื้อออนไลน์จาก Posh มาที่จอยซื้อมา เพราะจอยชอบทรงเสื้อ ชอบขายเป็นสไตล์คอผูกอะค่ะ ผูกเป็นรูปโบอะไรเงี้ย จอยมักจะขายได้เสมอ แต่ว่าตัวเนี้ยซื้อมาแล้วมีตำหนิตอนที่ซื้อเนี่ยลูกค้าแม่ค้าเขาบอกว่าสินค้าเนี่ยเหมือนใหม่เลย แต่พอจอยได้รับสินค้าสินค้าแบบดูเก่ามาก ดูเก่ามากจอยก็เอาเครื่องตัดขุยอะค่ะ เอามาตัดใช่ปะตัดไปตัดมาด้ายหลุด ด้ายหลุดนะคะ พอด้ายหลุดจอยก็ต้องมานั่งเย็บมืออะมันกลายเป็นเสื้อมีตำหนิก็มาเย็บมือนะ แทนที่แบบจะตั้งขายราคาได้แบบ50-60อะไรเงี้ย คือมาเหลือ 28 เหรียญนะคะ ขายไปคือไม่ได้อะไรเลย ซื้อมาตัวละ 20 ค่าขนส่ง 8 เหรียญนะคะ ซื้อมาไม่ได้อะไรต้องมาเสียค่า fee ใน eBay อีกประมาณ 15%นะคะ ที่ขายตัวนี้ออกไป ถ้าเกิดว่าตัวนี้จอยก็ขาดทุนนะ ประมาณแบบ4-5 เหรียญอะไรเงี้ยจอยก็มองว่าไม่เป็นไรเอาสินค้าออกเพราะว่าสินค้ามีตำหนิเนาะ ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้คือ boutique brand นะคะ แบรนด์เซนเฟมนะคะ อันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ ลายผ้าเนี่ยมันจะเป็นแบบ texture นั่นเองเนาะ อันนี้จอยซื้อเป็นสินค้าขายส่งในอเมริกานะคะ จอยไม่ขอบอกราคาเนาะ แต่ว่าจอยขายไป 19 เหรียญนะคะ ถ้าใครไปเจอเป็นร้านมือสองมาเงี้ย ถ้าเป็นของใหม่ก็ซื้อมาขายได้ แต่ก็ขายได้ราคาไม่แพงนะ ประมาณแบบ 20 กว่าเหรียญอะไรอย่างงี้เนาะ นะก็ถ้าเจอของใหม่ซื้อได้ ถ้าเป็นของมือสองอย่าซื้อมาเลย เพราะว่าขายได้กำไรไม่เยอะอ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า ขายได้กำไรไม่เยอะนะคะ ต่อมาเราจะมาต่อกันใน Poshmark นะคะ เราจบ eBay แล้วนะ เราจบ eBay เรามาต่อ Poshmark กัน Poshmark จอยขายได้ทั้งหมด 3 ตัว 3 ตัวด้วยกันนะคะ มาอันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ อันนี้คือเกลมิสแกรมนะคะ ขายไป 45 เหรียญ ตัวนี้ซื้อมา 7 เหรียญ 99 นะคะ ขายใน Poshmark เนี่ยจะโดนหัก 20% เนาะ แบรนด์นี้รู้สึกว่าเขาเลิกผลิตไปแล้วนะ แบรนด์นี้นะ ก็ถ้าใครไปเจอก็ลองซื้อมาแล้วกันเสื้อผ้าเขาจะเป็นแบบสไตล์สาวหวานๆสาวโรแมนติกอะไรประมาณนี้ ต่อมาเป็นกางเกงค่ะ กางเกงอันนี้เป็นเหมือนผ้าสักหลาดเป็นเหมือนผ้าสักหลาดนะคะ ตัวนี้ตอนซื้อมาน่าจะปีที่แล้วนะ คือแบรนด์ Zara ได้มาจากร้าน Goodwill นะคะ Zara ถ้าจอยจำไม่ผิดราคาเขาขายอยู่ 129 เหรียญเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าต่อมา 47 เหรียญค่ะ จอยก็เลยขายให้ในราคา 47 เหรียญนะ ซื้อมาแค่6 เหรียญ ซื้อมา 6 เหรียญ 49 เพราะว่าเป็นกางเกงนะ อันนี้ของใหม่ โอเค ต่อมาเป็นตัวสุดท้าย สุดท้ายย่อมดีที่สุดนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้ ตัวนี้นะจอยได้มาจากร้าน Goodwill แต่ว่าตัวนี้น่าจะเคยขายอยู่ใน The Real Real นะคะ The Real Real เนี่ยเป็นเว็บไซต์ขายสินค้าส่วนมากก็จะเป็นสินค้า High End แบรนด์เนมนะคะ ก็มีแบบว่าแม่ค้า reseller หลาย ๆ คนเนี่ยที่ส่งสินค้าไปขายใน Real Real พอขายได้เขาก็จะหักนะคะ เขาน่าจะหักประมาณแบบ 30%ของราคาที่ขายได้นะคะ แล้วอันนี้เป็นแบรนด์เนาะเป็น High End Brand Name นั่นเองนะคะ อันนี้จอยชอบเรียกว่า Yves Saint Laurent นะคะ ก็ตัวนี้นะ อย่างที่บอกซื้อมา 4 เหรียญ 99 ขายไป 99 เหรียญ เย้ ขายไป 99 เหรียญนะคะ ลูกค้าไม่ต่อเลย ลูกค้าไม่ต่อเลยนะคะ หวังว่าลูกค้าจะไม่คืน เพราะว่าตัวนี้จอยเคยขายได้ใน eBay แล้วนะคะ แล้วก็ลูกค้าเขาน่าจะไม่ชอบทรงตอนที่เขาใส่ออกมา เขาก็เลยขอคืนมานะคะ แล้วก็มาขายได้อีกทีหนึ่งก็ใน Poshmark นะคะ เดี๋ยวมารอดูแล้วกันจอยหวังว่าเขาจะไม่คืนสินค้านั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสินค้าทั้งหมดนะคะ ที่จอยขายได้ 11 ตัวได้กำไรอย่างที่บอกเท่าไหร่นะ 9,000 9,001 นะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวนะดูก่อน เออใช่ขายได้นะคะ ได้กำไรทั้งหมด 9,100นะคะ เป็นการขายสินค้าของจอย2วันนี้นะคะ เย่แม่ค้าดีใจมากเลยช่วงเนี้ยเริ่มขายดีขึ้นแล้วส่วนมากสินค้าที่จอยขายได้เนี่ย ก็จะเป็นสินค้าของใหม่เป็นแบรนด์พร้อม tag ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันว่าช่วงนี้เวลาที่จอยออกไปหาสินค้าจอยก็พยายามหาซื้อสินค้าที่เป็นของใหม่ให้ได้มากที่สุด และก็พยายามหาเลือกซื้อแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เนม high-end นะคะ เวลาที่เราซื้อเอากลับมาขายอ่ะจะได้ทำได้กำไรเยอะๆ เหมือนอย่างตัวนี้ค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็น high-end brand นะคะจอยเลยได้กำไรเยอะ นั่นเองถ้าเราไปซื้อเสื้อผ้าเป็น The Mall Brand นะคะ เราก็จะได้กำไรน้อยลงนะ แนะนำให้เรียนรู้แบรนด์เยอะๆ ไปศึกษาติดตาม reseller หลาย ๆ ท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG เป็น YouTube นะคะ ใครก็ได้ที่เราคิดว่าเราชอบจริตเขานะคะ ก็ไปเปิดฟังนะคะ ไปดูติดตามเขาเราจะได้มีความรู้เยอะๆนะคะ เวลาที่เราออกไปหาซื้อสินค้าค่ะ ซื้อเอากลับมาขายเนี่ย เราจะได้ขายได้กำไรเยอะๆ นั่นเองเนาะเออเดี๋ยว จอยย้อนให้รู้สึกมีตัวหนึ่งจอยขายไปได้นะคะ คือคราวที่แล้วอ่ะทำคลิปเสร็จปุ๊บ ก็ขายได้อีก พอขายได้อีกก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะ คือตัวนี้จอยอยากจะ ให้เรียนรู้เอาไว้นะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ดีแหละ อันนี้จอยขายไปได้เป็นเสื้อสเวตเตอร์นะคะ เป็นของใหม่เนาะ แบรนด์ Lafayette 148 นะคะ ตัวนี้ซื้อมา5เหรียญ49 ที่ร้าน Goodwill ขายไป 70 เหรียญเนาะ ตัวนี้จอยขายไป 70 เหรียญ จริงๆจอยตั้งราคาไว้ 99 เหรียญแหละ แล้ว offer ให้ลูกค้าประมาณ 80 เหรียญ ลูกค้าส่งข้อความมาบอกว่าลดให้เขาเหลือ 70 เหรียญได้ไหม เขาจะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดแม่เขานะคะ เวลาลูกค้าเนี่ยส่งข้อความแบบนี้มาให้จอยส่วนมากจอยจะลดราคาให้นะ เพราะจอยมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอยากได้สินค้า เราก็อยากขาย เขาก็อยากได้นะคะ แต่ว่าเราก็ได้กำไรน้อยลงมาหน่อยจอยมองว่าก็โอเคไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือกับว่าเราให้ลูกค้าได้เอาไปใส่ แล้วเราก็ได้ขายสินค้า แล้วก็เขาอาจจะชอบในบริการของจอย คราวหน้าเขาอาจจะกลับมาซื้อสินค้าในร้านของจอยอีกนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ จอยหวังว่าทุกคนนะคะ จะได้เรียนรู้แบรนด์ดีๆจากจอยเยอะๆนะคะ แล้วก็ไปซื้อสินค้าเอามาลงขายทำกำไรได้เยอะๆนะคะ ก่อนจบแม่ค้าขอแนะนำก่อนนะ ทุกคนที่มาติดตามจอยอ่ะอาจจะเป็นแบบแฟนคลับเก่าแฟนคลับใหม่อาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมช่วงตอนหัวค่ำเนี่ยจอยมีคลิปขายเสื้อผ้าลงด้วยนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆที่จอยมักจะบอกเสมอนะคะ นอกจากที่จะขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมอยู่ในอเมริกานะคะ แม่ค้าก็มีความที่แบบว่า เป็นแม่ค้าไงชอบค้าขายไงไม่ว่าจะขายในอเมริกาหรือขายในเมืองไทยนะคะก็อยากจะทำค้าขายทุกที่เลยนะคะก็คือช่วงหัวค่ำเนี่ยจอยลงคลิปนะคะก็เป็นเสื้อผ้าที่ค้าขายที่เมืองไทยนะคะส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าลายดอกเพราะว่าแม่ค้าเนี่ยชอบลายดอกเลยนะคะก็มีความรู้สึกว่าอยากขายเสื้อผ้าลายดอกที่เมืองไทยนั่นเองก็ไม่ต้องแปลกใจไปที่มีคลิปลงนะคะร้านของจอยที่เมืองไทยชื่อร้าน CA Cottage นะคะช็อปนั่นเองสามารถไปติดตามได้ทั้งในเพจแล้วก็ใน IG นะคะจอยพยายามจะลงสินค้าใหม่ทุกวันสินค้าที่จอยเอามาลงเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เป็นตัวจอยใส่นะคะก็ให้นางแบบใส่เพราะว่าตัวจอยอยู่เมืองนอกเนาะจอยไม่ได้ส่งสินค้าทุกรุ่นน่ะเอามาใส่เองนะคะแต่ตอนนี้เริ่มส่งสินค้ามาบ้างแล้วแต่ว่าสินค้ายังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะยังไงก็ฝากไปติดตามนะคะช่องทางการค้าขายของจอยอีกช่องหนึ่งที่เมืองไทยด้วยนะคะถ้าใครชอบยังไงอ่ะก็ทัก LINE OA มาได้จอยเป็นคนตอบทุกอย่างเสื้อผ้าทุกรุ่นจอยเป็นคนเลือกนะคะแต่อย่างที่บอกอาจจะไม่ได้ใส่โชว์ให้ดูนะคะก็จะเป็นรูปนางแบบนะคะที่ขึ้นโชว์ให้นะอ่ะโอเคโปรโมทร้านจบแล้วนะคะยังไงคลิปนี้แม่ค้าไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะคราวหน้าเวลาจอยลงคลิปใหม่อะค่ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากจอยนะคะยังไงวันนี้แม่ค้าไปแล้วแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ